เบลล่าอวดไลฟ์สไตล์สุดชิคแต่เอ๊ะภาพนี้สถานที่คุ้นๆนะเนี่ย กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วในตอนนี้สำหรับเรื่องหัวใจเบลล่าราณี ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นสีชมพูหวานหวานหลังจากที่เปิดตัวศึกษาดูใจอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซวิลชวิณ ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ภาพอินสตาแกรมหลังจากที่ได้ไปล่องเรือชมวิวที่แม่น้ำเจ้าพระยาหลายคนก็ได้แอบสงสัยว่าเบลล่านั้นไปด้วยหรือเปล่า ล่าสุด 16 กรกฎาคม เบลล่าได้ออกมาโพสต์ภาพแบบเดียวกันท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าไปด้วยกันจริงก็รอรูปคู่จ้า ดูยังไงก็คือสถานที่เดียวกัน ยืนยันนอนยันเลยค่ะ เชื่อว่าไม่นานเกินรอได้เห็นภาพคู่แน่นอน บอกเลยว่าหวานกันมากขึ้นทำแฟนๆใจฟูสุดๆ ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ